รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบห้าแห่งนี้นะคะ วันนี้ช่วง Sunday Focus จะพาท่านผู้ชมไปติดตามชมเรื่องราวความมีน้ำใจของพลเมืองดีท่านหนึ่งค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นจนตัวเองได้รับบาดเจ็บ ช่วง Sunday Variety ที่ดาแรงงานของเราได้ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนนายเรืออากาศ เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมกันนะคะ
จะไปที่ไหน ขสมกพาไปค่ะ
จะไปที่ไหนก็ส่งได้ถึงพร้อมพาไปสู่จุดหมายที่ต้องการบริการประทับใจ ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ขสมกมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อบริการประชาชน
ปลอดภัยตลอดเส้นทางขสมก
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ
ถือเป็นคดีสะเทือนขวัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชน และเป็นผลงานชิ้นโบแดงของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการจับกุมผู้ต้องหาที่เข้ารุมทำร้ายพลเมืองดี นายวัฒนยูธัญพันธ์ และนางสาววิไลวรรณบุญยอ ระหว่างเข้าช่วยเหลือหญิงสาวที่ถูกลวนลามจนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์เย็บ ยี่สิบเอ็ด เข็ม กองประกวดธิดาแรงงาน ภายใต้แนวคิดคุณค่าที่เหนือกว่าความงาม เล็งเห็นคุณงามความดีในครั้งนี้ และพร้อมให้กำลังใจพลเมืองดี เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมไทย คุณท็อปเป็นคนที่น่าชื่นชม น่ายกย่องมากนะคะนี่พูดจากใจเลยต้องขอบคุณมากนะคะที่ ทำความดีช่วยเหลือสังคมแบบนี้แล้วก็ในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคุณท็อปเป็นฮีโร่กับพวกเราไปแล้วค่ะ ก็กุ๊กกิ๊กนะคะในฐานะของธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มอบให้กำลังใจค่ะถือว่าเป็นจากกองการประกวดธิดาแรงงานนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำความดีช่วยเหลือผู้หญิงนะคะขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะกระเช้าเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งของที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนค่ะนำมาเยี่ยมมาให้กำลังใจคุณวทัญญูค่ะ
คดีนี้นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเวลาประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกาเศษๆนะครับก็สถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่จุดพักผู้โดยสารนะครับผู้เสียหายเนี่ยก็ไปทำงานที่ห้างโลตัส
ค่ะ
เลิกงานมาก็นั่งรถตู้มามาลงตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยผมก็ทราบเหตุ ในเวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะครับเชื่อว่าทางท่านผู้กำกับเนี่ย
ค่ะ
ได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้วในเรื่องการสืบสวนติดตามคนร้ายแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นข่าวขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรยังไง
ค่ะ
ก็ผมก็เลยลงไปดู
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ สืบสวน ออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสี่คน
สี่ท่าน
สี่คนครับแล้วก็ในคืนนั้นเองเนี่ยก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้
สี่คน ภายในคืนนั้นเลย
ภายในคืนนั้น
โอ้โหสุดยอดค่ะ
นะครับ ครับในส่วนของการดำเนินการคดีเนี่ยการสอบสวนก็ดำเนินการไปเรื่อยๆส่วนผู้บาดเจ็บนะครับและผู้เสียหายเนี่ย ก็เบื้องต้นเนี่ยทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอง
ค่ะ
พลตำรวจโทนเรศ นันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ไปเยี่ยมและให้กำลังใจกับผู้บาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของอายุตำรวจอยุธยาก็ได้ช่วยกันรวบรวมเงินจำนวน สองหมื่น บาทนะครับไปช่วยในเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่ดีที่สุดสำหรับสุภาพสตรีเนี่ยถ้าจำเป็นที่จะต้องลงรถ
ค่ะ
คนเดียวเนี่ยอย่าไปโทรหาแฟนนะครับโทรหาตำรวจดีกว่าเพราะตำรวจเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเดี๋ยวจะมีตำรวจมาห้าทีนี่ก็ถึงแล้ว
อุ่นใจของ
อุ่นใจประชาชนแต่นี่ถ้าโทรหาแฟนแฟนก็ยังมาไม่ถึงนะครับถ้าโทรหาตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งอยุธยาเนี่ยทันทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมเนี่ยประชุมทุกวัน
ค่ะ
เก้าโมงเช้าเนี่ยติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยทุกวัน
ค่ะ
นะครับและกำชับตลอดในเรื่องของสายตรวจต้องไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยภายใน สามถึงห้า นาทีโดยมีท่านรองผู้กำกับฝ่ายป้องกันปราบปราม
อืม
มาเข้าเวรที่ศูนย์วิทยุและคอยสังเกตสั่งการในเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณท่านมากค่ะที่ให้ความกระจ่างกับคดีนี้นะคะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ยังไม่กลับเหรือจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้กุ๊กกิ๊กอยู่ที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทรกษัตริยาธิราชมาเข้าร่วมกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนคนมีปีกส่องเวหาท่องอวกาศซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จัดขึ้นเพื่อโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของโรงเรียนนายเรืออากาศค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้กุ๊กกิ๊กก็ได้อยู่กับนาวาอากาศเอกทัชชัยอัจฉริยาการุณผู้บังคับการกรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์แล้วค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอทราบค่ะถึงที่มาของโครงการนี้หน่อยค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการค่ายเยาวชนคนมีปีก สองเวหาท่องอวกาศครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สองสามข้อด้วยกันประเด็นแรกคือเราต้องการให้เยาวชนน้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ ชีวิตของการเป็นนักเรียนเรืออากาศนะได้เรียนรู้ได้สัมผัส การที่จะไปเป็นนักรบทางอากาศนะและประเด็นสำคัญก็คือ อยากให้เขาได้สัมผัสกับ องค์ความรู้ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในโรงเรียนในเรืออากาศคือวิชาดาราศาสตร์ที่ทันสมัยและน่าสนใจมากทีเดียวครับกิจกรรมนี้เราเป็นการทำครั้งแรกนะครับแล้วก็คิดว่าเราในปีต่อไปเราก็จะทำกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้การมากค่ะที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือกิจกรรมดีๆที่มีส่วนช่วยเหลือสังคมเพราะเด็กๆเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญที่ดีของชาติต่อไปในอนาคตสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที อาร์ มีเดีย ดอท คอม ค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ